งานเข้าแล้วสิครับ ลมหมดสองถังเกลี้ยง รถกระบะก็ไม่อยู่ครับ ต้องรอครับ งานยิ่งเร่งรีบอยู่นะครับตอนนี้
เขามันอยู่ไปหาหลวง
นี่ครับเจ้าฮีโน่ครับ สิบล้อเพลาเดียว
หายแล้วแตกดิไปหาหามาโค้มาโคตร
ถ่ายลากนะครับ ขึ้นแมคโคร ยังไม่เสร็จเลยครับ แมคโครเตรียมตัวจะขึ้นแล้ว
ยังยัง
แมคโครจะขึ้นแล้วครับ สวัสดีครับเสี่ยแพม สวัสดี
โอ้ยมา
นี่ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แมคโครเตรียมตัวที่จะขึ้นแล้วนี่
ผู้เห็นเปิดซอยๆกูสูงแล้วลมมันบ่หนัก
จัดโดยช่างเปาแล้วก็ช่างพลนะครับ อู่สองพ่อ
ได้ดีอยู่ที่นี่ครับ
อู่สองพ่อลูกพ่อลูกครับ นี่ครับ สวยงามไหมเอ่ย
เที่ยวงามเราก็ใช้เที่ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่น้องใหม่เขาด้วยครับ อู่น้องใหม่ครับ ชุมพลบุรี อันนี้ลูกค้า
อะไรมา
ลูกค้าสั่งจองมาเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวแนวอะไรนี่สิได้ตัดเหล็ก
ลูกค้านัดรับรถวันที่ ยี่สิบสี่ เมษา จะทันไหมเอ่ยพี่น้อง
วัดเบิ่งว่าหกสิบมันได้จักท่อน
วัดตัวตะกำเห็น
อยู่ที่ชุมพลบุรีนะครับ
เป็นหกสิบ
อันนี้เริ่มเก็บรายละเอียด
ผมว่าเขาตัดไปแล้ว
แล้วก็ไล่
เขาตัดเฮ็ดอันนั้นไปเลย
เชื่อมพื้น
ตายเขาตัดเฮ็ดอันนั้นไปเลย
เอาไป
ตัดตัว
นี่ครับ
ตัดตัวนี้
สเปค
หลายอัน
อู่สองพ่อลูก
รออะไร
เอาอย่างจอมันมีเหล็กหรอก
เขาเรียกกันนั่นเหรอ
สี่เป็นสี่สิบเป็นห้าสิบแล้วหกสิบแล้ว
ตัวอย่างนะครับ
ของเก่า
ใครที่สนใจก็
บ่มีบ่มีเลย
ทักแชทมาครับ หรือว่า inbox เข้ามาที่
แล้วก็อันหน่อยเป็นไปได้ตอนหนึ่ง
Facebook ของ ชายเปาหกล้อซิ่งครับ เหลืออีกคันหนึ่งครับ ยังไม่ได้ทำครับ อันนี้คือตัวอย่างครับ ไม่ดูตัวอย่าง
โบเบ้ครับ
นี่ตัวอย่าง
นี่ขึ้นร้อยยี่ครับ
อันนี้ที่ขีดขีดไว้นี่จะเจาะครับ นี่จะเจาะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟข้าง
ทางละหาตัวคุณแมนบอก
นี่ก็
หกสิบสองหก
ไฟท้ายก็จะอยู่ช่วงนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งขึ้นแมคโครโดยเฉพาะครับ
ห้าสิบห้า แล้วคูณกันเนาะ คูณ
รถราคาถูกอยู่ได้ไม่นานครับ ของดีต้องอู่สองพ่อลูก
ห้าสิบห้า
จะได้
เมตรห้าสิบเขาเขาตัดไปเท่าไหร่หรอ จักโตแล้วหกโตแล้ว
อันนี้ช่วงนี้ทำไม่ได้ครับ
หกตัว
ลมหมด
หกสิบ
นี่
วัดตัด
ช่วงล่างครับ
อ๋อเลย
กับงานเชื่อมคุณภาพช่างเป่า แมคโครเตรียมตัวจะขึ้น ยังไม่เสร็จเลยรีบขึ้นแล้ว
แท็กแท็ก
หลังกุญแจมีอยู่สองข้างครับ
ห้าสิบห้า
ได้ได้แท็กบ่
อันนี้ใน YouTube
บอกอ๋อไปเอาเหรอ
ไลฟ์สดใน YouTube เจ้าของรถดูเอาด้วยครับ งานไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอนเงินมาเลยครับ
โอนเงินส่วนที่เหลือมาเลยครับ จะได้ต่อคันใหม่รอเลยครับ
เอ้ย
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมคันใหม่ อู่คุณภาพ อู่รถคุณภาพต้องอู่ตามิ่งพ่อผม โอ้ อันนี้อู่สองพ่อลูกนะเสียแพม
ทีนี้ไม่ได้ทำสีครับ
คันนี้ก็ขายครับ นี่ครับ คันนู้นนะครับ ฮีโน่ ปีกนกยังล้อ ขึ้นกระบะอยู่นะครับ งานล้นมือครับ ช่างภาพหนึ่งคนแล้วก็ช่างเชื่อม ช่างตัดเหล็กอีกสองคน
ตัวนี้เข้าใส่เท่าไหร่ หกเลยล่ะ
อันนี้ก็ จะเป็น เหล็กกันลื่นครับ
การคนครับ
กันลื่น แล้วก็ไว้เกาะ เวลารถแบคโฮ เวลารถสิบล้อติดลมไว้เกาะดึงนะครับ
ฮะ
หกสิบเลย หาสิบหนึ่ง อันนี้หกสิบ
เนี่ยผีเนี่ย
เสียตังค์ไม่ว่าครับ แต่อย่าเสียชื่ออู่ทางอู่ของเรานะครับ อู่สองพ่อลูกเจริญการช่าง
สองอีกสองมือก็จะเอาแต่ตรงนี้แหละครับ
อีกสองวันครับ ลูกค้านัดรับ สีก็ไม่เสร็จละ เอาไปแบบนี้เลย
อยากได้ดิ
ลูกค้ารีบครับ ว่าไม่มีรถใช้ครับ เอารีบผมจัดให้แบบรีบๆครับ บักลำไยตัวนี้บ่เอาออกเลยวะ
ก็หก ต้องทำกันมา
นี่ก็เหลือถ้าเก็บรายละเอียดด้านนอก
อันนั้นแค่ตัวละสี่
เก็บเรียบร้อยก็
สาม
หนึ่ง
โป้สีแล้วก็
สามสี่ห้า
ทำการพ่นสีได้เลย
เจ็ดแปด
ทำสีก็ไม่เกิน สามวันนะตีเต็มที่ โอ้คนดูเยอะมากเลยหนึ่งล้านคนครับ
รวมรวมกับชาติที่แล้ว
<laughs> เสียแพมไปอยู่ที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวไหนจะกระสังมา
บอกว่า ซี คิว นี่ สตาร์ทสตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่าเราทำงานการเชื่อมอยู่เรายังไม่สตาร์ทเดี๋ยววันที่เสร็จ จะ วันที่ทำเสร็จเดี๋ยวจะลอง แตะชึ่งเดียวติดเลย อันนี้เป็นเครื่องฮีโน่ เครื่องฮีโน่ครับ เพราะว่ามันเป็นฮีโน่ สมอทอง วัยรุ่นทำกิน ถ้าวัยรุ่นไม่ทำกิน อันนี้ก็จะเป็น เอช โอ เจ็ด ซี ร้อยเก้าห้าครับ
เปลี่ยนหาโอ๊ย
แม่นบ่
ร้อยเก้าหาเจ็ดดีหนึ่งร้อยก็
เออเออว่ะ เอช โอ เจ็ด ซี ร้อยแปดห้า ย้ำนะครับว่าเป็นเพลาเดียว ระวังเด็ก ราง
ไอ้หนึ่งไม่ได้ทับ
หน้าห้าให้เลยครับ
ไม่สิไปเอาหมึกยังไงมันกระทับด่วนหมึกยังไงนี่ มวยดีเลยจ้ะ
ฮะ
ไม่ได้ทับเลยตัวนี้นี่
ทับยัง
ไอ้จ้ามาอัน เล็กมาทับอยู่นี่
เอาก็มันทับมือกูไปเอามันทับ
โอ้ยมันง่ายๆนะ อันนี้ใหญ่มากอยู่อันกลางๆอยู่เนี่ย
แม่นหรอวะ
ตัวมันทับอยู่ตัวนั้นตัวนี้ไม่ได้ทับ
แล้วอะไร เราเอียงมันว่า ตัวนี้เนาะ ใช้ ไฟเบอร์ตัดแทน
เรื่องสีฝุ่นเนาะ
ส่วนคันหกล้อดำนั้นก็เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์เสร็จนะครับ
ไม่ได้ถามครับ
เปลี่ยนตัวแรงเตรียมตัวจะโอ้ เตรียมตัวจะจอดครับ ช่วงนี้ ฝนตกบ่อยเหลือเกิน อ่ะ อยากดูส่วนไหนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ เดี๋ยวให้ดู ราคาส่วนราคาที่อยู่ที่คันนี้นะครับ เฉพาะคันนี้คันเดียว ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าครับ คันนี้คันเดียว
แต่บอกเขาถือร้ายเขาจะอีกแค่นี้
อันนี้ห้าแสนห้าครับ คันนี้ คันที่ต่ออยู่นี่ครับ
ซื้อมาถือกับขายถือ
รับรองเจ้าของที่ซื้อไปนี่ ไม่มีเสียใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะร้องไห้
ไม่มีเสียใจนะครับ จากบริการอู่นี้ พี่เคยมีแฟนกี่คนครับ เอาอีกแล้ว ถามว่าพี่เคยมีแฟนกี่คนนะครับ พี่มีแฟน เยอะอยู่นะครับ เยอะเยอะถือว่าเยอะนับนับนับไม่ถ้วนเลยตอนนั้นอะแต่ว่าเมียปัจจุบันก็มีแค่คนเดียวครับ
ก็เลยค่ะโฆษณาเราเนี่ยเรื่องเมีย
บอกอันเสียแพมถามเลยอันนี้ไม่ได้แถมนะครับ อันนี้ไม่ได้แถม นี่คือการวางระดับที่จะทำการลื่นครับ ใช้ตลับเมตรวัดระยะ ตามสเปคอู่ของเรานี่ต้องทำตามสูตรเป๊ะๆครับ นี่นะครับ เจ้าของอู่ตัวจริงเสียงจริง อู่น้องใหม่ นายพลการช่างครับ ฮีโน่ปีกนกยังรอต่ออีกคันหนึ่งเขามียังแถมมาเขาบ่เบา
ไอ้
แถมใบหินเจียใบหนึ่งดิ
ไอ้ยังไง
เออ
รถด่วนมันมีของแถมเรารถด่วนราคาถูก
<laughs> หาแสนหานะครับ ราคาถูก
ไหนนั่นไหน
คันนี้แหละ
อาแอร์ก็มีเนาะ
แอร์ก็มีนะครับ ช่างเปาว่าแอร์ก็มี รับรองเจ้าของเอาไปใช้งาน ไม่มีผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งมันวะอ่ะสำหรับคลิปนี้ให้ดูแค่นี้พอครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ อู่น้องใหม่ อู่นายพลการช่างครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ